สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่อง Insta Channel นะครับ วันนี้จะพามาพบกับ เห็ดทำเองที่บ้านนะครับง่ายๆ วันนี้เห็ดก็ครบได้1อาทิตย์พอดีนะครับผมเรามาดูกันซิว่าเห็ดของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้าครับ ตอนนี้เราทำมา50ก้อนนะครับผม ตอนนี้เริ่มมีราของเชื้อเห็ดขึ้นเต็มถุงแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีไอตัวสีขาวๆนี้เต็มถุงเลยครับก็แสดงว่ามันใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด ไอตัวฝาจุกมันออกนะครับ แต่มีบางส่วนครับที่มันดันตัวออกมันมาเองแล้วครับโดยที่เราไม่ได้เปิดฝามันออกนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เริ่มออกมาแล้วครับผม เป็นกระจุกนิดนึงนะครับ เพิ่งออก ก็จะมีบางตัวที่ออกมาก็มีแล้วนะครับผม ตัวนี้มันเพิ่งเริ่มออกนะครับผม แต่มีอันหนึ่งครับที่ออก เยอะมากแล้ว มันจะทยอยออกทุกๆวันนะครับผม วันหนึ่งเนี่ยมันสามารถบานสามารถนำไปทำกับข้าวหรือทำอาหารได้เลยนะครับผม ตัวนี้จะออกเยอะที่สุดของในชุดนี้นะครับ เป็นถุงแรกที่ออก ขณะนี้ก็สามารถนำไปทำกับข้าวทำอาหารได้แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นเชื้อเห็ดก้อนที่ยังไม่ได้แกะถุงนะครับก็คือมันดันออกมาเอง เราจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าแต่ละวัน มันจะออกเยอะ หรือว่าออกยังไงบ้าง คอยติดตามช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม